วางทางจะไปหน้างานครับเนี่ย นี่ผมออกมาซื้อยาแนวแป๊บเดียวนะเนี่ย อะไรเนี่ย ใครมาสูบบุหรี่เล่นควันเต็มถนนเลยเนี่ย โอ้โห แย่จริงๆนะแย่มากเลยคนสมัยนี้ มึงจะสูบบุหรี่มึงก็ทิ้งดีๆหน่อยเถอะไอ้เวร ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการยาแนวสระเล็กที่เหลือนะครับ เนี่ยครับ กลับมาถึงหน้างานแล้วครับ เมื่อกี้กว่าจะกลับมาถึง ติดรถดับเพลิง ก็ กะว่าพรุ่งนี้ ก็มายาอีกวันหนึ่งก็ทำความสะอาดแล้วก็ส่งมอบงานครับพรุ่งนี้ ภาพพอยาเสร็จมันก็จะประมาณนี้ แต่มันต้องทำความสะอาด ก่อนอีกรอบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตให้ดูดีกว่า ขอบคุณครับ